สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูทิติมาดวงแก้วนะคะ หรือคุณครูบิวนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ครูบิวจะสอนในหัวข้อเรื่องการลบจำนวนคละนะคะ การลบจำนวนคละ ครั้งที่แล้วนักเรียนเคยเรียนการอะไรเอ่ย การบวกจำนวนคละมาแล้วใช่ไหมคะ การบวกกับการลบจำนวนคละเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน พอทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเสร็จ นักเรียนก็จะมาดูที่ตัวส่วนว่าตัวส่วนเท่ากันไหมใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้วจึงนำเศษมาบวกลบกันนะคะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนักเรียนไม่ต้องจดตัวอย่างตามนะคะ นักเรียนดูเป็นแนวทางเพื่อที่จะไปทำแบบฝึกที่คุณครูให้กลับไปทำที่บ้านนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ทีนี้จำนวนห้าเศษหนึ่งส่วนสองลบกับจำนวนสามเศษสองส่วนสาม ทีนี้เราก็จะทำห้าเศษหนึ่งส่วนสองให้เป็นเศษเกิน ก็คือนำจำนวนห้าไปคูณกับอะไรเอ่ย ไปคูณกับสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสอง ลบกับเท่าไหร่คะ ลบกับสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดส่วนสาม ทีนี้นักเรียนสังเกตแล้วว่าตัวส่วนเป็นยังไงคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันลบกันไม่ได้ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซะก่อน ทีนี้ตัวส่วนคือสองกับสาม เราจะทำสองกับสามให้เท่ากันได้อย่างไรคะ ไปดูแม่สูตรคูณแม่สองกับแม่สามค่ะ สูตรคูณแม่สองกับแม่สามเราสังเกตเห็นแล้วว่าเราจะสามารถทำส่วนให้เท่ากันได้ก็คือทำให้เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขหก เพราะฉะนั้นเราจะทำส่วนให้มีค่าเท่ากับหก โดยที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนสอง สองไปคูณอะไรได้หกคะ สองคูณอะไรคะ สองคูณ สองคูณสามเป็นหก คูณสามเป็นหก ลบกับ สิบเอ็ด ส่วนสาม สิบเอ็ด ส่วนสาม ก็คือ สาม ไปคูณอะไรได้หกคะ สาม คูณอะไรได้หกเอ่ย สาม คูณสอง คูณสอง ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบในวงเล็บ ในวงเล็บที่หนึ่งก็คือ สิบเอ็ด คูณกับสาม สิบเอ็ด คูณสาม นักเรียนคูณกันได้เลย สิบเอ็ด คูณสาม ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สามสิบสาม ส่วนเท่าไหร่คะ สอง คูณสาม ได้เท่าไหร่เอ่ย สอง สาม เป็น หก ลบกับเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด คูณสอง ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ส่วนเท่าไหร่คะ สาม คูณสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย สาม คูณสอง ได้ หก ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ เท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะนำตัวเศษมาทำอะไรคะ นำตัวเศษมาลบกัน นำตัวเศษมาลบกัน ตัวเศษมีอะไรบ้าง ตัวเศษตัวแรกคือ สาม สามสิบสาม ลบกับอะไรคะ ลบกับ ยี่สิบสอง ทั้งหมดส่วนด้วย หก สามสิบสาม ลบ ยี่สิบสอง เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามสิบสาม ลบ ยี่สิบสอง เหลือเท่าไหร่เอ่ย ได้เหลือ สิบเอ็ด ส่วน หก สิบเอ็ด ส่วน หก นักเรียนสังเกตแล้วว่าเป็นเศษอะไรคะ เป็นเศษเกิน เป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละ โดยการไปทำอะไรเอ่ย โดยการนำอะไรคะ ครูทดให้ดู อ่า ทด นำ สิบเอ็ด มาตั้ง นำ หก มาหาร หก อะไรได้ สิบเอ็ด หก หนึ่ง เป็น หก หก หนึ่ง เป็น หก สิบเอ็ด ลบ หก เหลือ ห้า ห้า คือเศษ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มเท่าไหร่เอ่ย เต็ม หนึ่ง จำนวนเต็ม หนึ่ง เศษเท่าไหร่คะ เศษ ห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบเท่าไหร่ ตอบจำนวนเต็ม หนึ่ง เศษ ห้า ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วน หก เก่งมากค่ะ เป็นยังไงคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อมาดูตัวอย่างที่สอง นักเรียนดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองคือ สาม ลบกับจำนวน สอง เศษ สาม ส่วน ห้า นักเรียนสังเกตว่า สาม ตัวเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้ สาม ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ สาม ส่วน หนึ่ง นะคะ ทีนี้จำนวนเต็มจะมีค่าเป็นส่วน หนึ่ง เสมอ ก็จะได้เท่ากับ สามส่วนอะไรคะ สามส่วนหนึ่งลบกับ สองไปคูณอะไรเอ่ย ลบกับสองคูณห้า สองคูณห้าเป็นสิบ สิบบวกสามได้ลบสิบสาม สิบสามส่วนเท่าไหร่เอ่ย ส่วนห้ายังคงเดิม ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ เห็นว่าตัวส่วนเป็นยังไงเอ่ย ตัวส่วนไม่เท่ากัน ทีนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากันก่อน ทีนี้จากที่นักเรียนมองดู นักเรียนจะทำอะไรคะ ทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับ ห้า เก่งมากค่ะ ทำตัวส่วนให้เท่ากับห้า ทีนี้ สามส่วนหนึ่ง เราจะทำหนึ่งให้เป็นห้าได้อย่างไรคะ ก็จะได้เท่ากับ วงเล็บ สามส่วนหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้ห้าคะ หนึ่งคูณห้า คูณห้า วงเล็บปิด ลบกับเท่าไหร่เอ่ย สิบสาม มีส่วนเป็นห้าหรือยังคะ มีส่วนเป็นห้าแล้วเราไม่ต้องทำต่อ ก็จะส่วนห้า ทีนี้ในวงเล็บแรกก็จะได้เท่ากับ สามคูณห้าได้เท่าไหร่เอ่ย ข้างบนคูณกับข้างบน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน สามคูณห้าได้เท่าไหร่คะ สามคูณห้าได้ สิบห้า ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งคูณห้าได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ห้า ลบ สิบสาม ส่วนห้า ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลย ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย สิบห้า ลบด้วย สิบสาม ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วยห้า สิบห้าลบสิบสาม อ่า ลบ ลบกันเหลือ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสอง โอเค เหลือสอง ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วน ห้า เหลือสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลย ตอบ สอง ส่วน ห้า อ่า เก่งมากค่ะ เสร็จไปแล้วตัวอย่างที่สอง ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม จำนวนสองเศษสองส่วนเก้าลบกับห้าส่วนหก นักเรียนสังเกตเห็นว่าจำนวนสองเศษสองส่วนเก้าเป็นจำนวนคละ นักเรียนจะต้องทำให้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ สองเศษสองส่วนเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สองคูณเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนเก้าลบกับอะไรคะ ลบกับห้าส่วนหกทีนี้เราจะมาสังเกตถัดไปก็คือเราจะดูที่ตัวส่วนว่าตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ทีนี้เรามองดูแล้วตัวส่วนมีค่าเป็นยังไงเอ่ย ไม่เท่ากัน เราก็จะไปดูที่แม่สูตรคูณแม่เก้ากับแม่หก แม่เก้ากับแม่หกนักเรียนก็จะไปดูว่าเราจะทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ สิบ สิบแปด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเห็นแล้วว่าเราจะทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับ สิบแปด ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนเก้า เก้าคูณอะไรได้ สิบแปด คะ เก้าคูณอะไรเอ่ย เก้าคูณสอง ยี่สิบ ก็ต้องคูณอะไรด้วย ยี่สิบ ก็ต้องคูณสอง ต่อมาเครื่องหมายลบ วงเล็บเปิด ห้าส่วนหก หกคูณอะไรคะ หกคูณอะไรได้ สิบแปด คะ หกคูณสาม คูณสาม ตามด้วย วงเล็บปิด ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็จะมาคูณกับในวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บ ยี่สิบ คูณกับอะไรเอ่ย ยี่สิบ คูณสอง ยี่สิบ คูณสอง ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบ ส่วนด้วย เก้า คูณสอง ได้ สิบแปด ลบกับ ห้า คูณสาม ได้เท่าไหร่คะ สิบห้า ส่วนด้วย เท่าไหร่เอ่ย สิบแปด หก คูณสาม ได้ สิบแปด ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะนำตัวเศษมาบวกกัน ตัวเศษก็คือ สี่สิบ ลบด้วย สิบห้า ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ สิบแปด ทีนี้ สี่สิบ ลบ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบ ลบ สิบห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ ลบ สิบห้า มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ส่วน สิบแปด คงเดิม ตัวส่วนยังเท่าเดิม ถูกต้องแล้วค่ะ ทีนี้ ยี่สิบห้า ส่วน สิบแปด นักเรียนสังเกตว่าเป็นอะไรคะ เป็นเศษเกิน เราต้องทำ ทำให้เป็นจำนวนคละ ทีนี้เราจะมานำทดตรงนี้ ทด ยี่สิบห้า นำสิบแปดมาหาร สิบแปดอะไรได้ยี่สิบห้าเราไปดูแม่สุคุณแม่สิบแปดค่ะ สิบแปดอะไรคะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด ได้สิบแปด ยี่สิบห้าลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้าลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เจ็ด เพราะฉะนั้นเราเจ็ดเป็นตัว เศษใช่ไหมคะ ก็จะได้จำนวนเต็ม หนึ่ง เท่ากับ จำนวนเต็มหนึ่งเศษอะไรคะ เศษเจ็ด ส่วน สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลย หนึ่ง เศษเจ็ด ส่วนสิบแปดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ดู สรุป การ ลบจำนวนคละนะคะการลบจำนวนคละเราจะต้องเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินพอได้เป็นเศษเกินเสร็จเราก็จะมาดูที่ ตัวส่วนว่าตัวส่วนเท่ากันไหมถ้าตัวส่วนเท่ากันเราจึงนำตัวเศษมาทำอะไรกันคะมาลบกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครูก็จะจบเรื่องการลบเจ็ดส่วนไว้ แค่นี้นะคะนักเรียนมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูบิวให้กันเป็นไปทำที่บ้านกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ